ไล่มาเลย
ผมชื่อจัสตินครับ
ผมโชกุนครับ
โยชิครับ
คีตันครับ
บีเอ็มครับ
อิงครับผม
ภูมินะครับ
เวทีแรกเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นจริง
แต่ว่าพอเราขึ้นไปแล้ว เราก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว
คือหลังเวทีตื่นเต้นที่สุด
ใช่
ใช่
จริง
แต่พอ
เราคิดไปเองมากกว่าเลยว่ะ
แต่คือพอออกไปแล้วอ่ะโอเค
ใช่
โอเคอยู่
feedback แฟนๆเป็นไงได้มองไป
โอ้โหเต็ม
น่ารัก
เต็มอะเต็มอะ
ตกแม่แม่ๆได้หลายคน
จริงนี่ด้วย
โอเค
แล้ว
ยังไงเราตกยังไงทำท่าตกยังไง
หืม
นี่ครับพี่
ถ้าเรา
ครับ
จะ
พี่สาวครับ
นาย
ทีมเราทีมเราเป็นโปรเจกต์ยังไงบ้างคะการการทำอาทิตย์นี้การได้เจอในรูปแบบไหนยังไงบ้าง
เป็น เค โอ แอล Influencer
เป็นอินฟลูเอนเซอร์
ประมาณนั้นครับใช่
ซึ่งเราก็ทำได้หลากหลายอย่างเนาะ
ใช่
ใช่ คือจริงๆเขาให้เราซ้อมหลายอย่าง
ใช่
อืม
ให้เราทำหลายอย่าง
ฝึกฝนตัวเอง
ฝึกใช่
ใช่
หลายอย่างมาก อะไรบ้างโชกุน
อะไรบ้าง
แสดง ร้อง
อ่า
อ่า
เต้นด้วยตะกี้
เต้นแล้วก็เรื่อง
อย่าง
Perform กัน
อย่างวันนี้ก็เป็นเต้นใช่ครับ แล้วก็
แค่ส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวอีกสักพักจะมีซีรีส์ครับผม
อ่า
ใช่
ที่ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้ว
ใช่ ก็คือเรื่องแล้ว
หวานใจผู้ใหญ่ยอม
ทำไมดูตะกุตะกากกันจังเลยอะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอะ
กันมาก
มันติดอยู่ที่ปลายลิ้น
อ๋อ เมื่อกี้ตื่นเต้นยังไม่หาย
ใช่
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะทั้งเจ็ดคน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
อ่าก็คือได้ทำงานกับพี่เซน
ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นไง
แต่ละคนเออตื่นเต้นไหมคะการทำงาน
อุ้ย
โอ้ยพี่เซนใจดีมาก
พี่เซนใจดีพี่
เอาจริงป่ะ
พี่เซน friendly
เอาจริงป่ะพี่เซนอ่ะ วันที่ไปถ่ายปฏิทินอ่ะ
อืม
พี่เซนเดินมา make friend กับพวกผมอ่ะ
ใช่
เออ
แบบชวนคุย
เดินมานั่งกับพวกเราแล้วก็มานั่งคุยด้วย
ใช่
แต่ว่านี่นี่เขาจะจะคุยเยอะหน่อยเพราะว่าเขาอัสสัมชัญรุ่นเดียวกัน
อ่า
ไม่ได้รุ่นเดียวกันโรงเรียนเดียวกันรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นเดียวกันไม่ใช่ละ
ใช่ ก็เหมือน
เห็นคุยกันเรื่องรองเท้าอะไรด้วย
อ๋อรองเท้ารองเท้า
ผูกเชือกอะไรอ่ะ
มันต้องเป็นรองเท้าหนังไงอัสสัมชัญ
อ่า feel พี่ feel น้อง
ใช่
แต่แต่ละคนแบบมีความถนัดทางด้านไหนของเราที่จะขาย
ภูมิก่อนเลย
พี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิว่าไงพี่ภูมิ
สำหรับผมครับผมถนัดด้านการแสดงครับ ผมชอบการแสดงเป็นหลักแล้วก็ตั้งใจเรียน
อ่า
acting class มากผมชอบมากครับ
อ๋อหมายถึงถนัดที่เราทำกันอยู่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่เขางงอะไรนะ
ใช่แข่งรถแข่งมอเตอร์ไซค์ครับ
นึกว่าหมายถึงแบบด้านไหน
อ๋อ
ก็เอ่อถนัดเอ่อเต้นครับผม
อืม
ถนัดเต้นเหมือนกัน
ผมนะครับผมจริง ๆอ่ะชอบไม่ชอบเต้น แต่พอได้เข้าโปรเจกต์พวกเนี้ยแล้วได้มามาฝึกได้มาซ้อม มันรู้สึกชอบขึ้นมา ตอนนี้ให้ให้การเต้นเป็นที่หนึ่งครับ
สำหรับผมนะผมคิดว่าผมชอบการ acting มากที่สุดครับผม
ชอบแสดง
ใช่ชอบแสดง
ว่าอยู่ไหมอยู่ด้วยกันแสดงเยอะเลย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแรงแรง
แรงมาก
ไป
แรงมาก
แรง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 
มา ผมเก่งรอบด้านครับจ้างได้นะครับ
โอ้ย
เฮ้ยเขามาเหนือเขามาเหนือเราจะเหลืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ใกล้ไม่ได้นะแสบตาหมดเลย
บ้านมีไล่เยอะแน่เลย
ผมสำผมผมผมเก่งกว่าเขาครับจ้างได้ครับ
มาอีกคนแล้ว
อันนี้มาถมที่แล้วแหละ
ผมชอบชอบร้องเพลงครับผม
อืม
เขาร้องพอได้เขาร้องสักเพลงไหม
แล้วก็แล้วก็
ไม่สบาย
เห็นเห็นตอนนั้นร้องเพลงอะไรเหมือนวิวาตลอด
เดี๋ยวรอดูรอ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่โดนนะ
อ๋อ
เต้น
ผมเป็นไงดีอ่ะผมชอบ acting มากเลยนะแต่ผมคิดว่าการเต้นมันแบบสนุกมากผมชอบการเต้นผมชอบทั้งสองอย่างเลยครับ
อ๋อ
แล้วถนัดอันไหน
เขาก็ชอบสองอย่าง
ถนัดถนัดทั้งคู่ไงเขาก็ถนัดทั้งคู่ไง
กับชอบมันไม่เหมือนกัน
อะไรกับเขาเขาชอบสองอย่าง
ตีกันตีกันตีกัน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอเคสำรวมนิดนึงกล้องเยอะ
ให้โหวตกันในใครตึงสุด
โอ้ย
ตึงในด้านไหนดีกว่า
มันมีหลายด้าน
อ่า
ถ้าเรื่องถ้าเรื่องคำพูดก็มีสองคนเนี้ย
คำพูดมากมาย
ความหมายเท่าเดิม
เออ
โอเคแล้วตอนนี้เตรียมหามาหมีอ่ะฝากตัวกับมาหมีค่ะ
โอ้ย
ก็ขอฝากพวกเราด้วยครับทั้ง เจ็ด คนกับหมามีทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ให้มาหมีกันหน่อยค่ะ
ทำท่าน่ารักสิ